ครับวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการติดตั้งเกม Slender Teletubby นะฮะ แล้วก็การจอยเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะฮะ
เออมึงยังแทรกกู
เรามาเริ่มกันเลย ก็อื่นเลย เราต้องมีฮามาชิ นะครับ
ว้าวเหรอ
เราก็ ให้สร้างห้องขึ้นมาโดยการกด
โอ้โหเสียงแม่งหลอนไอ้เหี้ย
Network
ขนาดเปิดเกมนะ
Create นะฮะ
ยังไม่ได้เล่นเลย
แล้วก็ใส่ไป ID อะไรก็ได้ที่ท่านต้องการ น้องเส้นจัง อะไรก็ได้ ID ก็ได้นะครับ ที่มันไม่ซ้ำกับใคร pass อะไรก็ได้ ถ้าไม่ใส่มันก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะนี่ ถ้ามีคนรู้ทำชีเรามันก็จะได้นะครับ
เข้าไม่ได้
ใส่ไว้เรื่อยๆก็ดี ก็ได้ฮามาชิไปแล้ว
แป๊บทำฮามุชิก่อน
ก็ให้คนจอยฮามาชิเข้ามา โดยการ ให้ ID ที่เราใส่และ password อย่างนี้เนี่ย ให้เขากดที่ Network
ดีกว่าไปอาบ
Join นะครับ แล้วก็ใส่ ID ไป ID ใส่ pass ไปนะฮะ
เดี๋ยวมา
แล้วก็จอย หลังจากนั้นจอยเสร็จแล้ว ก็ให้เราทำการ copy IP ตรงนี้มานะครับ 25.83.0.59 อันแรกฮะ กดคลิกซ้าย อันแรกฮะ copy แล้วก็เข้าไปตัวเกมกันเบย เฮ้ย Slenderman กูสยอง ตอนนี้ช่วงนี้ก็ขออนุญาตปิดลำโพงนิดนึงเพราะมันหลอนจริงๆฮะ โอเค อย่า ตกใจน่าดู เอานะฮะ ก็มาเข้าสู่หน้านี้ ก็ให้เรากดที่ multiplayer ถ้าอันล่างเป็น V versus หรืออะไรเนี่ย มันจะให้เราเล่นเป็นผี แบบว่าสมมติเพื่อนเราคนเข้าที่1 ถ้าคนเข้าที่1จะเป็นผี คนเข้าที่2จะเป็นคน สลับไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเป็น co-op ก็เล่นเป็น คนทั้งหมดเลย แล้วก็นี่ก็เลือกด่านครับ ว่าต้องการตอนเช้ากลางวันหรือมืด ถ้ามุติคุณเราก็เลือกไปเลยฮะ เลือก สมมติผมเลือก day กดคลิกเข้าไปทีหนึ่ง จะเห็นช่องนี้ครับ ตรงเนี้ย ให้เราใส่ IP ของเราอ่ะ ใส่ไป
ฮัลโหลครับ
โอ้ครับ
แล้วก็กดตรงนี้
เล่น SlendyTubbies ต่อมันอะ
เป็นหัวห้อง ใช่ไหมครับ พอเราถ้ากดหัวห้อง
รอคุณตะ
เราก็จะเข้าไปอยู่ในเกม
คุณเต่าทำอะไรอ่ะ
เลย อยู่คนเดียวเพียวๆเลยฮะ
เต่าครับ
พอจะ ให้คนอื่นเข้า ก็ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาให้ได้อย่างนี้ครับ อย่างนี้ เดี๋ยวออกให้หมด สมมติเรากดเป็นหัวไปแล้ว กดเป็นหัว สมมติตัวนี้นะ ตัวเนี้ยเป็นเครื่องคอม A จอยอยู่แล้ว แล้วก็ไปก็เป็นเพื่อนเราที่จะมาเล่นด้วย อันนี้ตัวนี้คือเพื่อนเราที่จะมาเล่นด้วยกำลังเปิดเกมอยู่เลย เดี๋ยวนะฮะสักครู่ สักครู่เพื่อนเราก็ต้องทำการกด multi co-op เอา IP ตรงนี้มาครับ ที่เราให้ที่ IP ที่เปิดเซิร์ฟเราให้เพื่อนเราไป แล้วก็ให้เพื่อนเลือก map ที่เราเลือกไว้อะเข้ามา แล้วให้เพื่อนเราใส่ไอ้นี่ไป IP แล้วก็กดอันนี้ครับ continue รอสักพักหนึ่งอ่ะ กดสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเข้าให้เลยครับ รอสักพักหนึ่ง ถ้าคอมดีๆหน่อยก็ไม่ถึง 2-3 นาทีฮะ โอเค ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์กันมาเลยนะฮะ เดี๋ยวก็ได้เหมือนกัน โอเคฮะ วันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ เราบอกตัวเกมนี้หลอนได้ใจ bye bye